สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาเราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่คู่เมืองสงขลา มากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ ซึ่งตั้งอยู่แยกถนนรามัญตัดถนนไซบุรี ตรงข้ามกับสมาคมแต้จิ๋วสงขลา เขตเทศบาลนครสงขลานะครับ ใกล้กับแถวแถวย่านเมืองเก่าสงขลา ซึ่งเป็นย่านท่องเที่ยวของเมืองสงขลานั่นแหละครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่คู่เมืองสงขลาในย่านนี้ เปิดมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วครับ ซึ่งบรรยากาศในร้านก็ยังคงเป็นบ้านไม้เก่าแก่สองชั้น ได้สัมผัสกับกลิ่นไอของความเก่าแก่และความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณดั้งเดิมแท้ๆเลยครับ ซึ่งสืบทอดต่อกันมาเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ และกำลังจะผลัดเปลี่ยนมือส่งต่อให้กับรุ่นที่สี่นะครับ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณแห่งนี้ครับ มีหลากหลายเมนูให้เลือก และก็ล้วนเป็น ต้นตำรับของความอร่อยที่สืบทอดต่อเนื่องกันมานะครับ มีทั้งหมี่เหลือง เส้นเล็กหมี่ขาว ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำเย็นตาโฟ และก็ต้มหางหมูครับ ส่วนที่เด็ดที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้านอีกอย่างนะครับ ซึ่งใครไปแล้วเนี่ย เกือบทุกโต๊ะครับ ต้องมีต้องสั่ง ก็คือลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเอ็นหมู และเต้าหู้ทอด ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของร้านที่ทางร้านทำเอง ทีละลูกทีละลูกด้วยมือเลยครับ ซึ่งเป็นเมนูที่ลูกค้าทุกคนมาแล้วเนี่ยครับ ต้องสั่งทานมาครับ มากินคู่กับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับ เป็นจานๆเลยครับ ส่วนเรื่องของรสชาติอาหารก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างในร้านเรียกว่า อร่อยกินได้หมดเลยครับ ดูได้จากบรรยากาศในร้านครับ ซึ่งเปิดตั้งแต่ ประมาณเจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเนี่ย มีลูกค้าหมุนเวียนเข้าร้านตลอดตลอดครับ แทบไม่มีโต๊ะว่าง ในร้านเลยครับ คุณสุชาติรัตนคันทรงหรือว่าโกแบนอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเจ้าของร้านนะครับ บอกว่าสูตรการทำก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณย่าที่เปิดร้านขายอยู่ และคุณพ่อเขาได้ทำต่อมาจนมาถึงรุ่นตนที่กำลังขายอยู่ตอนนี้ครับ ก็ยังเป็นสูตรดั้งเดิมไม่มีผิดเพี้ยนครับ และกำลังส่งต่อเป็นรุ่นที่สี่ให้กับลูกชายนะครับ ขายต่อ โดยคุณศิวกรรัตนคันทรงครับ ซึ่งเป็นลูกชายของโกแบน และตอนนี้ครับกำลังเรียนรู้วิทยายุทธการทำก๋วยเตี๋ยวเป็นรุ่นที่สี่จากคุณพ่อนะครับ บอกว่าเมื่อก่อนก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ และตั้งใจที่จะกลับมาสืบทอดตำนานความอร่อยก๋วยเตี๋ยวต่อจากคุณพ่อครับ และได้กลับมาอยู่กับครอบครัวมาช่วยดูแลพ่อด้วยครับ ควบคู่ไปกับการทำร้านก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณแห่งนี้ต่อไป ในขณะที่จากการสอบถามลูกค้าครับ เราไปคุยถึงโต๊ะเลยครับ ที่มากินที่ร้านนี้หลายคนบอกว่า เดินทางมาไกลครับ มาจากนอกเมืองครับ ก็มากินที่ร้านนี้เป็นประจำและยืนยันในความอร่อยนะครับ และดีใจที่มีการสืบทอดให้กับทายาทรุ่นที่สี่เพราะจะได้กินก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณต่อไป และเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่คู่เมืองสงขลาตลอดไปครับ เราไปดูบรรยากาศทั้งหมดกันเลยครับ
อัดด้วย เดี๋ยวรวมหมดเลย
เดี๋ยวไอ้อาก้ามันไปทะมันไปอัดรวมเองอ่ะ
<laughs> ครับเฮียครับร้านเปิดมาเป็นยังไงบ้างครับประวัติเป็นยังไงบ้างครับ
ประวัติดั้งเดิมอยู่กับย่านนท์
ครับผม
สมัยเด็กๆอยู่กับย่าแล้วมากับเตี่ย
ครับ ครับผม
แล้วมาเปิดเอง
นี่รุ่นที่สาม
รุ่นที่สามร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
สามรุ่นร้อยกว่าปีแล้วขายตั้งแต่อายุสิบหกปี
นี่ อืมแล้วนี่ต่อไปจะเป็นรุ่นต่อไปรุ่นที่
รุ่นที่สี่ไม่รู้จะรับหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม <laughs>
อนาคตข้างหน้ายังไม่รู้
ครับ แล้วของของวัตถุดิบอะไรนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมครับ
วัตถุดิบบางส่วนก็ซื้อ
ครับผม
เส้นเส้นบะหมี่อะไรพวกนี้ต้องซื้อ
ครับผม
ไอ้ลูกชิ้นเนี่ยทำเองหมด
แล้วลูกชิ้นทำเองหมดทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเลยลูกชิ้น
แล้ว
ทำกับมือเห็นเห็นกันอยู่ไม่ต้องใช้เครื่องของโบราณ
อืม แล้ว อืมอันนี้เราเมนูที่ร้านมีอะไรบ้างครับ
มีเต้าหู้ทอดยัดไส้ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเนื้อหมูลูกชิ้นเนื้อปลาเนื้อและเอ็นหมู
อืม
แล้วก็มีนะหางหมูด้วยหนังหมู
แล้วอะไรขายดีสุดอะไรที่เป็นไฮไลท์ที่นี่
อะไรตอนนี้ก็คือหมี่เหลืองหมี่เหลือง
มีเหลือง
หมี่เหลืองกับเส้นหมี่ขาวขายได้ขายได้ทั้งนั้นแหละ
ลูกค้า ถึงลูกค้าจะมาตั้งแต่กี่โมงครับเปิดแต่กี่โมงครับ
เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
ลูกค้าเต็มตลอด
เรื่อยๆเต็มมั่งไม่เต็มมั่งแล้วแต่เสาร์อาทิตย์จะขายดีหน่อย
อืม
จันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่เท่าไหร่เพราะหยุดวันพฤหัส
ครับอยาก
วันพฤหัสเป็นวันหยุดวันขัตฤกษ์จะขายวันพฤหัสนะ
อืมแล้วเชิญเชิญชวน
นะ
ลูกค้ายังไงเชิญชวนหน่อยครับ
เชิญชวนลูกค้าแวะมาสงขลาไม่ผิดหวังครับร้านโกแบนอยู่หน้าสมาคมแต้จิ๋ว
อืม
ขายราคาเดียวกันหมดครับไม่ว่าต่างชาติหรือ
อืม คนใด
คนในประเทศ
โอเคโอเคครับ
ครับราคาเดียวกันหมด
ครับ
แล้วก็มีที่เที่ยวเยอะที่ถ่ายรูปเยอะแถวนี้
ครับ
ใกล้ใกล้ใกล้ร้านมันมีที่ถ่ายรูปเยอะเป็นย่านเมืองเก่า
ครับ
ของถนนนางงาม
ครับ
เยื้องๆกับสมาคมแต้จิ๋วศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
โอเคครับ
ถนนนางงามถนนไทรบุรีมันอยู่จุดจุดชมวิว แลนด์มาร์คของสงขลาอยู่ที่นี่หมด
ครับครับ โอเค โอเคครับ
ประมาณนั้นนะ
นี่จะมาสืบทอดรุ่นที่สี่ไหมครับหรือว่า
อ่าสืบทอดต่อครับสืบทอดต่อรุ่นที่สี่ครับ
เมื่อก่อนทำงานอะไรครับ
เออเมื่อก่อนทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ลาออกมาเพื่อจะมาสืบทอดกิจการของครอบครัวครับ
อืม คิดว่าเราจะขายต่อไปจน
ใช่ครับผม
มีรุ่นต่อไป
มีรุ่นต่อไปชัวร์
โอเคครับ
ครับ
เชิญชวนลูกค้าหน่อยครับ
ก็เชิญชวนลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเออเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ
เอ่อร้านนี้บ่อยไหมครับกินบ่อยไหมครับ
บ่อยเลยลูก
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ตั้งแต่รสชาติอร่อย อร่อยมาก ตั้งแต่ส ป้ากินตั้งแต่สมัย พ่อเออมารุ่นลูก
อืมนี่จะไปกินรุ่นหลานอีกแล้ว
อ่านี่รุ่นหลานอีกแล้ว อร่อยลูกถ้าไม่อร่อยอุ้ยบ้านอยู่ไกลถึงนู้นเนี่ยโลตัสขับมากินนี่คิดดูอ่ะ
โอ้ โหตั้งตั้งใจตั้งใจมากินเลยใช่ไหมครับ
อ่าคิดดู ตั้งใจมากินลูกแฟนพันธุ์แท้ไม่แท้ดูเอาเอง
โอเค
อืมเนี่ย
โอเคครับ
นะ เวลาลูกไปไหนมาไหนก็บอก อย่าลืมลูกซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวของโกแบนให้แม่นะที่อื่นป้าจะไม่กินไงจะกินของโกแบนตลอด
โอเคครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศและสีสันร้านก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ ซึ่งมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี คู่เมืองสงขลาที่ทีมงานตัวพ่อและการสงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศมาให้ได้ดูกันครับ ใครที่ยังไม่เคยกินครับก็ไปลองกินกันได้นะครับ จะได้บรรยากาศก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณแท้ๆนะครับ ไปก็ได้ครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโกแบนสูตรโบราณ
น้ำเอาน้ำอะไร พี่ก้อยน้ำอะไร นี่ ปิดเสียงหน่อย กินแบบอร่อย นี่น้ำอะไรวะ
น้ำอ้อย
มา